ส,สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไปเก็บเกาลัดเล็กๆนะคะภาษาไทยใหญ่เรียกว่ามะก,กอมาเลียข้าค่ะด้านเด็กๆก,กว่าเก็บมะก,กอน,นะคะตั้งหลังวันค่ะนะตอนนี้ก็กำลังเดินไปนะคะมาเลียข้ด้านเด็กไปกว่าหันไปกันสามคน ไปทางที่เราไปตักน้ำนะคะถ้าค่ะได้กว่าตัง้งอันกว่าเด็กน้ำาตั้งในแตตะก็จะเป็นหมะกก่อเล็กๆอ่อนฮะ,ะทางนี้นะคะก็จะเป็นเกาลัดเล็กๆนะคะไม่ใหญ่เหมือนประเทศไทยนะคะต้นเนี่ยวะ เป็นได้เก็บเอาเก็บเอาเขาได้หลายสามลูกกว่าคนเอ็นเก็บเอาเก็บเอาเราได้สามลูกโฮย้ยไปเป็นก้อนยิบทองเจงก่อนเนี้ยน่ะโอ้โยได้รู้เันบอลเลยน้ำอ่ะ เราหาเขียนเดนเะนี่ยขาในสามลูกอว่าม่อก,มกวมหาก้มหากมไปย่าแทงอะห <laughs> ยาบเท่มาแล้วก็กัดด้ยแทงต้นหนึ่งตอนนี้ก็ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ,แ,ะตแต่ โมจะมองไม่เคยเห็นอะไรเลยที่กับน,น้องอได้เยอะมากโมเพิ่งได้สามลูกอีกไปอีกฮะไปอีกไปอีกนะน้ำเดือดหนูรัง้งตายนเนือต้นน่ะ อันนี้นะคะได้เร็นม,ก 1, มักพันโอมนี่ก็จะคล้ายๆอะไรถั่วอะไรสักอย่างหมดจำไม่ได้แล้วนี่จะอร่อยมากนะคะเด่วเก็บอันนี้ก่อน เขาได้อะไรนำน้ำ เรียบร้อยแล้วกำลังกลับนะคะไรกันนายกอมขาก็ได้อะไรเจ็ดแปดลูกกันพอมาพ่อมาก,ก็เหลือได้คือบอกจริงๆโมได้ประมาณเจ็ดแปดลูกเองนะคะไม่ได้เยอะส่วนมากจะเป็นน้องกับพี่ได้พอไปพอไปหาแล้ว ไม่เจอเลยหนึ่งต้นคือหนึ่งลูกมีอยู่ต้นหนึ่งได้อยู่สี่ห้าลูกเมื่อนานแค่ไหนถึงเฮนยาโคดีไร ถึงเฮือนยางถึงบ้านแล้วนะคะได,ด้ตัวประมาณเยี่มาก เรหอมหอนเออด๊า้ใส่กินได้ไว้ไ่เย็นบอกกันดูดูดูน่าอร่อยมากเลยนะคะหอมเปรเนอะเนอสดีัน่ะี <id> ่ะอัน่่วัี่ะดค่่คะดค

กินอะไรกินอชนะกไเขา่เอาเพี่นว่ายกว่า้ว่าหมอยกลคหนม่อะไรีขึ้นแขนนเดืนองเดือนผเอาบสมีอย่างเปลียนมาเห็นเมี้ยวเห็นเมี้ยวในตู้เขาจะหนห้องอะแรเนาะแต่ว่าอ๋าเปลี่ยนเยอะอื เน่กันพอเขาก็เรียนกลางวันเหมพ่อเขาไม่กางกลางค่ำซ้ำน่ากันกลางวันพ่อหัดพ่อฟูเวลาต่องม่เดี๋ยวตัดความก็มันปีว่ากินแกะน้ำม้วนมันเขาชอบต่อหน่อมินเขาชอบต่อเขาชอบต่อของสุดยอว่ามันจำเขาชอบต่อเลยแบบอื่นกันเเล่ลายลายดังหน่งนั่นน่งอ๋อเยอะมากแพร่กระ ป้อมน่มากนอีรงอาอเอาไปคุณดอโย่อมยาวาะก่อนนั้นแดดไลเกินไลกินน้องมาแน่น่ะมาปุต่อขึ้นเพอกินังเ้ยโอเค่มาอมาลอย วันนี้ก็ทานเรียบร้อยแล้วนะคะกินมกกะกนะอค่ะเนาะโอเคมะก,กอกินเยวค่ะเนาะกาเก็บมายยวโคเยวกินเยวค่ะค่ะเกาลัดน้อยนะคะไปเก็บมาแล้วก็คั่วแล้วทานแล้วนะคะเรียบร้อยทุกคนก็กลับหมดแล้วเหลือแค่โมคนเดียวนะคะงั้นคลิปนี้โมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจะทำอะไรอย่าลืมติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะยินซจมใหญ่ๆน้ำๆตีปันแห้งค่ะมินซึ่งค่ะสวัสดีค่ะ